สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ มารับชมเป็นเพื่อนกันในทุกๆวันนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพามาชมรถกระบะหล่อๆนะคะ ในโฉมของไฟตา2ชั้นค่ะ เป็นใครไม่ได้แล้วนะคะ นอกจากเชฟโรเลตโคโลราโดรถกระบะมือ2ปี 05 ทรงสวยๆขับดีด้วยนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 169,000 บาทค่ะทุกท่าน ทรงสวยสีสวยนะคะ รถคันนี้ได้สภาพแบบเดิมๆบางๆนะคะ เป็นรถยนต์มือเดียวค่ะ เป็นรุ่นยกสูงแล้วนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สีดำเงาฉ่ำมีเสน่ห์ดุดันด้วยนะคะ หล่อๆเลยค่ะทุกท่าน มาแบบสภาพที่พร้อมใช้งานเลยนะคะ ภายในนี้สวยสะอาด สมบูรณ์แบบทุกจุดเลยค่ะ เครื่องยนต์ก็ดี เกียร์ดี สมบูรณ์เดินทางใกล้ทางไกลไปได้หายห่วง ภายในนี้สวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบายค่ะ ใช้งานได้แบบสมบูรณ์นะคะ ซื้อรถมือสองคิดว่าได้รถป้ายแดงเลยประมาณนี้นะคะ โมเมนต์นี้เลยนะคะทุกท่าน ช่วงล่างเจ้าของเซ็ตมาให้ใหม่ค่ะ มาพร้อมล้อแม็ก TE37 นะคะ 169,000 บาท สนใจจับจองเป็นเจ้าของติดต่อไปได้เลยค่ะ เบอร์โทรใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงนั่นเองค่ะทุกท่าน นัดดูรถทดลองขับได้นะคะ รถคันนี้เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีค่ะ อัตราเร่งดีนะคะ ขับขี่ได้ปกติ สนใจทักไปเลยนะคะ เบอร์โทรใส่ไว้ให้แล้วนะคะ ติดต่อเจรจาหรือนัดดูรถก็คุยกันได้โดยตรงนะคะ แอดมินลาไปก่อนค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ